อโอนทางบัญชีเด้อมึงลิ้นมึงชนะกูโอนให้มึงทำบัญชีแล้วมึงโอนให้กูทำบัญชีโอเคเออโอเคโอเค,อเคส่งทางซูนให้ได้ได้เล่นเลยเดี๋ยวกูจ่ายไพย่ไม่มีการปูงไป บวมีไงปล่อยไพ่อูแดกมึงอุ่นมาเด้อคลองลากคลองทงกีบเดี๋ยวนี้ไต่จากพันเดี๋ยวนี้กินแล้วเดี๋ยวนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาบวมีเต็มเลือวอ๋ามึงกินลิ้นได้ขมามาขมามาไทยกูละตกใจหมดหัวข้าเนี่ยต้ไงมาต้องมาทามึงบวมาเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวนี้เจ้ามือกินแล้ว เอ,เอาตัดไผ่มาตัดไผ่ตัดมาหนิอ้าวทับแบบนี้เนาะเบอร์เดอร์ไม่มีการกุ้งโกกินกินโกมสู้สู้สม,มีไผ่ใย OK? บ่บุมบ้ม,มบุ้มบุ้มบุ้มสันกูกิน,นบุมม้มบุ้มใส่นี่ลงแม่ไผ่เอาลงไหมไพ่ไใจไอ๋อได้ป๊อก ขูดเมีเยมเงยเอากูไปกินไครคกินลูงผ่านะมึงไหมมึงโกูดิเอากุ้งโพมึงกู้มึงก็กเบิเ้งกู้กระจายไพ่เนาะคือคือว่ามึง,กกงโกงนะมึงไม่ดูกู้ได้เนี่ยมึงก็เบิ้งตามไพอ่ออไพ่ไพ่ใหญ่ผู้นั้นก็กินโอซูนเนี่ยเบิ้งนี่ไพ่หกสามห้าอันนี้นี่เนี่ยน่ะเนี่ยน่ะเต็มตาเต็มตาโอ้กับนั้นอนเดี๋ยวอนเงินมาน้อุ่นาาทางมันซี้ทางเล็กทางซับโอเคโอเค แทงเสียแทงเสียแฮงระยะมาแทงกูเด้สู้นะมันได้ก็แทงเสียแทงเสียย่งไดมื้เอามีแทงเนี่ยเด้อพายๆบ่เหมสําหรับกะลินโอ้ยเนาะยอมจอนทางบัญชีเาทางทูตจะได้สู้มึงลมกินกินกูนลงแกอีกแล้ว เงินกูหมดเดืนมึงบึงได้ตำรวจมากอ่ะเลือดมาตำรวจกูเวลาต้องเลือดโง่เออเอินเข้ามาไหมกูจะพาเขาดินเลยปากอัปมงคลให้มึงเอาจะได้สู้เดี๋ยวนี้แทงตาลายบ่แทงตาจะไดเอาเป็นอ้าเอาลายนะสักห้าร้อยกิบช่องร้อยกิบเลยไหมตาคุณมีช่องแทงลายอะไร เออถ้าถ,ถ jis, ้าแทงถ้าแทงแค่แทงข้านมแทงโอ้ใายแทงตาเพย์หนได้เหรอตะเวนมันจะขึ้นทางนี้มันจะตุกขันหันตามไอ้แม่บายเด้อร์บอยแล้วมั้ยอ้าวน้อมีไงกินบอจังปะฟอกสิบสามอันนี้บวกกันสิบสองสิบสามปังโคม บางแม่มึงจะจับอยู่ใส่กูจับดูวิดหนูบานโพมบอมึงป่้ยแล้วเมืองมาจับเอาบักตถนกินเลบนี่นี่นี่กลัวแล้วกูบอกกินไผ่ไผ่กินอีกกูบอกกินแล้วบอกว่ามันสกินอีกแน่จมือลงว้าวไผ่ซากไผ่ซาก เอาพอได้ลงก็ได้นะลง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 พายลงพายเยอะกูปอกอีกแล้วโอ้ยูกินเว้ยไม่ยอมคือไม่องไปไอ้ขิ้โกงไอ้ขีโกงไอ้คี้โกง้คี้โกงไอ้ขิโกง้กง Hãy subscribe <coughs> à, à. à, không kênh Ghiền Mì Gõ mà không nhá lỡ những video hấp cô oh, lại, oh, lại. <laughs> oh, uh. wow. oh. yeah. <icana> สายดีกุกันบูโบเห็นจะได้ความสามารถเฉพาะตัวเออความสามารถเฉพาะตัวอว้านมาบูโบโบเบอร์คนนั้นมามามาจุด เอ็นยังมึงจ่อยเดี๋ยวมึงก็ปล่อยเอาฉันนี่ใช้กูจดเบอร์จะได้เอาปีนกุเข้าอยู่โทรศัพท์มึงอ๋เข้าแล้วมาโทรไปมานี่ไปด้วยเอาหูวงมานีัลโลจะฆ่าติมกูเอาไล่ห้าล้านแพงเกินบริษัทกวงกูบ่มีบริษัทกวงไพ่กูอ้าว สั่นมึงเอามาเดูไปสร้างพันใดหนึ่งถ้ามึงเอามาลูกน้องมึงตายโอ้บารพูมึงมีใบสร้างพันเอ้ากูว้ามึงว้าอ้าวมึงจะเป็นโจร้ี่มึงต้องคิดดีๆเด้อมีหัวคิดแดก่อนจะเป็นโจรน่าโจรจะไปสร้างพันพี่พ่อกูอยากได้ใบสร้างพันโอเคโอเคบอกมันสถานที่นี่อยู่โกดังห้างอยู่บ้านหไม้ไสรน้อยนี่แหละมาไว้แด้มันจับกูอยู่บนท่ออะไรสักอย่างนี่มัน มึงหูเลยหนเนื้สอสเป็คมึงประมาณลูกน้อง <Wow. S 1> มึงจะคาบสับเป็นชิลชินชิลชินแล้วก็ส่งให้กับอีกฝั่งห่าจุนพอ่อม,มีใบเศร้าห่างปุ่ติดตามตอนต่อไปผมเฝ้าดังอ้าวกูปิดกล้องอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกดซับสไครต์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนเบอร์คิปต่อใหม่ๆ ในวันนี้กับคอสนับสนุนโดยบริษัทหง่์ท่าอระชือไพล์กูด้วยปิดกล้องมันแน่เฮ้ยสู้ตะกล้องเลยสู้ปิดปิดกล้องแม่เอาไว้นักแสดงนี่บ้านไว้ใส่หน่อยกล้องแม่เอามืดแล้วนี่